พี่ผมอยากรู้ทรงพี่หรือว่าทรงพจน์อานนท์อะชอบผู้ชายแบบสไตล์นักบอลวะพจน์อานนท์อะผัวคือนักบอลนะ เออทำไมอะทำไมทรงพี่ถึงแบบว่าชอบสไตล์แบบไอเนี่ยพี่เคยขอไลน์มันไอ้ไอ้บริสเข้ามา
ไม่เคยไม่เคย
เอาเข้ามาเข้ามา
เออ
ไอจีไอจี
อ่ะเออนี่นี่ยังไง
งานงานมั้ง
อ่ะ อ่ะเล่าเล่าให้ฟังฟังหน่อย
อีดอกอันนี้แฉแฉแบบออนไลน์หรอ
ไม่วัน ไม่วันนั้นอะวันนั้นผมเดินมา
เออ
น่าจะวันดึกแล้วแหละ
กี่ปีมาแล้วกี่ปีมาแล้ว
เออ
สองปีที่แล้ว
เออ
ใช่แล้วทีเนี้ยผมมาเดินไอ้สวนสุนันทามันจะมีศาลาที่มันเดินตรงกลาง
เออ
แล้วปุ๊บแล้วผมก็เดินอยู่ตรงกลางคนเดียวนะ
อ่า
ผมก็เดินมาปุ๊บจะกลับบ้านแล้วก็มีรถรถสีขาวเข้ามาจอดเทียบข้าง
เออ ซีวิกสีขาว
ไม่รู้แหละคันสีขาวจอดข้างแล้วก็เปิดกระจกน้องๆพี่ขอไอจีหน่อยฮะ
นี่ เอ๊ะใคร แล้วคนคนขอไอจีคือใคร
คนนี้
เอ้ยพี่เอ็มจริงหรือเปล่าคุณแก้ตัวได้นะแก้ข่าวได้นะฮะ
มึงเอาพยานมาขนาดนั้นกูแก้ไม่ถูกนะอีดอก
แล้วที่รู้คืออะไรรู้ไหมคุณบอยไปกับเอื้อด้วยเอื้อกับเอมอะจะลากไอ้วันนี้ไปลุมกันนะ
ไม่ใช่